สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับ กับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจรกูรูนักเดินทางคือ
ครับ ผมออกกิรติเทพทานครับ ถ้าไม่ดูคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอ้โหครับ
สมุดโคจรเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด
ครับ
คือวันนี้ถ้าพาผมไปเที่ยวแล้วมันธรรมดาเนี่ยพี่อย่ามายุ่งกับผมเลย ของผมนี่สุดขีดเลยนะเที่ยวที่แล้วอ่ะ
คุณ ผมยอมรับ เพราะคุณพาไปสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คน
ถูกต้อง
พาไปเห็นทัศนียภาพที่งดงาม
ถูกต้อง
พาไปสัมผัสกับความเป็นที่สุดในโลก
ถูกต้อง
แต่ในสัปดาห์นี้ครับ unseen ของผมไม่ธรรมดา เป็นที่สุดในโลกเหมือนกัน การแต่งเนื้อแต่งตัวของคุณแบบนี้เนี่ยจะเที่ยวกับผมอาจจะลำบาก
อันนี้เรียกว่าออกกุตู
ฮะ
ฝรั่งเศสแนวฝรั่งเศสเรียกออกกุตู เสื้อเชิ้ตเป็นลายสกอตปึ้งตัดกับเข็มขัดพอลสมิธปลอม
โอ้โหชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
<laughs> กางเกงเป็นแบบขาห้าส่วนครับรองเท้าเป็นลาคอสเซินเจิ้น
แต่ผมบอกนิดนึงว่าการท่องเที่ยวในสไตล์ผมเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เหมาะ
ครับ
ผมแนะนำว่าเดี๋ยวพาคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ตามมา การเดินทางของเราในวันนี้มาตั้งต้นกันบริเวณเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือเขื่อนเขาแหลมเขื่อนหินถมแห่งแรกของประเทศไทยและแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สำคัญให้แก่ชาวกาญจนบุรีและนอกจากนี้เขื่อนเขาแหลมยังช่วยบรรเทาอุทกภัยในลุ่มน้ำแม่กลองใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดและเส้นทางคมนาคมรวมถึงปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในพื้นที่ได้อีกด้วยครับและจากนี้เราก็ออกเดินทางไปอีกประมาณ 30 นาทีก็จะถึงที่หมายของเรานั่นก็คืออุทยานแห่งชาติทองผาภูมินั่นเองครับ และจากนี้ครับผมจะต้องพาคุณผู้ชมเปลี่ยนพาหนะในการเดินทางเพื่อบุกป่าฝ่าดงเข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวความเป็นที่สุดในโลกด้านในและเพื่อนร่วมโคจรของผมกูรูนักเดินทางก็พร้อมเช่นเดียวกัน สวัสดีครับ
เอาสวัสดีจ๊อบ
พร้อม
ผมพร้อมคุณน่ะพร้อมหรือเปล่าการแต่งตัวคุณนี่มันถูกต้องไหมจะเข้าป่าเนี่ย
พร้อม ผมพร้อมครับผมนี่ไงครับผมอย่างนี้ผมลุยได้แล้วแต่ของคุณนี่สิครับผมคุณสักนิดหนึ่งครับผม
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมตัวมาเนี่ยมันสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารหมดไฟฉาย
ครับผม ทำไมมี2อันครับผม
ตัวนี้จะเป็นแบบคาดหัวสำหรับเวลาเราเข้าป่าในพื้นที่ที่เราจะต้องใช้มือทำงาน
ครับผมตอนนี้สว่างครับผม
ครับผมข้างในครับผมหมายถึงข้างในข้างในครับผมอันนี้คือร่ม
อ๋อข้างในครับผม เข้าป่าต้องกางร่มด้วยเหรอครับผม
เผื่อร้อนเสื้อตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์นาโนตัวล่าสุดพี่สั่งมาจากอิตาลีเพื่อให้มันเป็นระบายอากาศเวลาเราเดินป่า
อ๋อสามารถระบายอากาศได้
ถูกต้องถ้าอากาศตัวนี้จะอุ่นทันที
โอ้
เสื้อแขนยาวนี่ไว้สำหรับกัน
กันอะไรครับผม
เวลาเดินปุ๊บต้นไม้ไม่มีปุ๊บแต่ถ้าถึงมือปั๊บขาด
ไม่มีบาด โอ้ไม่มี
มือพี่ขาดพี่ว่าพี่เริ่มร้อน ไม่หนักมากเลย
เอาออกก่อนไหม
ใช่พี่พร้อมเลย
พร้อมเลย
ไป
เอาละครับจากนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความเป็นที่สุดในโลกกับคนที่เป็นที่สุดในโลกคนนี้ครับผมกับเรื่องราวแบบนี้ข้างหน้าเป็นอะไรตามผมมาเลยพร้อมแล้วไปลุย four wheel
ไป
อุ้ยระวังหน่อย การเดินทางด้วยรถ 4 wheel ของเราในวันนี้ได้พี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิมาคอยแนะนำเส้นทางให้กับพวกเราครับต้องขอบอกครับว่าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิแห่งนี้ถือว่าเป็นผืนป่าเบญจพรรณแห่งภาคตะวันตกที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่อย่างมากเลยทีเดียวครับสองข้างทางที่เราเดินทางเข้าไปนั้นจะสามารถพบเห็นต้นไม้ได้หลากหลายชนิดดูร่มรื่นเย็นตาเลยทีเดียวแต่เอ๊ะเราจะมาทำอะไรที่นี่กันล่ะครับบอกใบ้ให้นิดนึงครับว่า unseen แห่งแรกของเราในวันนี้เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามีความสวยงามในระดับประเทศกันเลยทีเดียวและหลังจากที่ได้เดินทางมาได้สักพักหนึ่งพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำให้กับพวกเราได้แวะศึกษาธรรมชาติภายในบริเวณที่เรียกว่าพุหนองปลิงกันก่อนด้วยล่ะครับ นี่ครับถึงแล้วครับ
อะไรครับ
บริเวณนี้เขาเรียกกันว่าพุหนองปลิงเรื่องป่าพุกับป่าพรุ อันนี้น่าสนใจความโดดเด่นของเขาเราจะมองจากน้ำสำคัญอย่างเรื่องราวของป่าพรุที่ภาคใต้เนี่ย
ครับ
พอพานรอเรือสระอุพรุเขาจะเป็นการสะสมฝนที่ตกลงมาไว้แล้วก็ใบไม้ซากพืชต่างๆจะทับถมกันเพราะนั้นน้ำเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะขุ่นหน่อย
จากสัตว์ทับถม ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพุพอพานสระอุพุน้ำที่ว่านี้เป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินคุณผู้ชมดูด้วยตาเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวน้ำจะใสมากๆเห็นปลาแหวกว่ายอยู่ไหวๆเลยทีเดียว เห็นไหมฮะ
อ๋อใช่
และพื้นที่น้ำซับแบบนี้จัดได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีพของมนุษย์และสัตว์ป่าเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
เพราะนี่คือแหล่งอาหารแหล่งน้ำแล้วก็แหล่งที่อยู่สำคัญ จากการได้เดินศึกษาธรรมชาติภายในบริเวณพุหนองปลิงแห่งนี้ทำให้พวกเราได้พบกับพันไม้ท้องถิ่นที่น่าสนใจอย่างเช่นชมพู่น้ำเตยใหญ่และเอื้องขาไก่ป่ารวมไปถึงเฟิร์นหลากหลายสายพันธุ์ที่แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าบริเวณนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวล่ะครับ จากพุหนองปลิงเราต้องนั่งรถบุกป่าฝ่าดงเข้าไปอีกประมาณ10 นาทีเพื่อไปยังพุปูราชินีที่อยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยเขย่งเพื่อที่จะไปพบกับความ unseen แรกของเราในวันนี้กันแล้วล่ะครับถึงแดดจะร้อนแค่ไหนผมกับคุณอ๊อกก็สู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้ผมว่าเราพักไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการลดโลกร้อนกันหน่อยดีกว่าครับ
บรรยากาศท้องฟ้าแบบนี้นะครับมันตัดกับสีเขียวของต้นไม้ยิ่งทำให้การถ่ายภาพผมนั้นดูสดใสและมีสีสันมากขึ้นเยอะเลยล่ะครับ แต่ที่น่าเสียดายอากาศที่ร้อนขึ้นทุกวันทำให้ผมหมดสนุกในการถ่ายภาพ ซึ่งผลก็มาจากโอโซนในชั้นบรรยากาศ อันเปรียบเสมือนกับเกราะป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์กำลังถูกทำลายจากสาร CFC หรือสารคลอรีนที่ใช้กันอยู่ในเครื่องปรับอากาศจำนวนมาก แต่ปัจจุบันด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมทำให้มีการเปลี่ยนมาใช้เครื่องปรับอากาศรุ่นใหม่ที่ใช้สารทำความเย็น R410A ซึ่งไม่มีส่วนผสมของคลอรีน จึงไม่ทำลายโอโซนในชั้นบรรยากาศ นับเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้เรารักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ไปอีกนาน ถ้าเราร่วมกันเปลี่ยนก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเพื่อให้มนุษย์และธรรมชาติอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เพื่อคุณเย็นเร็วเพื่อโลกเย็นลงด้วยครับ
เครื่องปรับอากาศ มิตซูบิชิ อิเล็กทริก มิสเตอร์สลิม สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
สนับสนุนการโคจรโดย สีเบเยอร์ คิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล บ้านผาสวรรค์รีสอร์ทอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิตำบลห้วยเขย่งจังหวัดกาญจนบุรี และตอนนี้เราก็มาถึงพุปูราชินีกันเป็นที่เรียบร้อย แต่การที่จะเข้าไปพบกับ unseen ระดับประเทศกับเพื่อนซี้จอมกวนของผมคนนี้ เห็นทีว่าจะต้องมีกฎกติกามารยาทกันซะหน่อยแล้วล่ะครับ ทำข้อตกลงกันก่อนเพราะว่าจากนี้ผมจะพาคุณอ้อไปสัมผัสกับ สิ่งสวยงาม ความสวยงามที่เกิดขึ้น และ เป็นระดับประเทศแต่ ก่อนที่เราจะเข้าไปสัมผัสเนี่ยต้องเงียบเสียงนิดนึงอย่าให้เขารู้ตัว เหมือนประหนึ่งว่าไปแอบชม
มีขาวๆไหม
มีครับผม เน้นขาวเนียน เก็บความรู้สึกไว้เก็บความรู้สึกไว้เป็นเรื่องเลยอ่ะพร้อมนะกติกาเงียบกิ๊บตามมาไป
ดูดีดูดี
แหมคุณกิรติครับ พอบอกว่าจะพาไปพบกับความสวยงามระดับประเทศเข้าหน่อย ดูตั้งอกตั้งใจเลยทีเดียวนะครับ
อะไรเฮ้ยทำไมพี่ อะไร ขาวโบ
ขาวโบ๊ะปากแดง
มาเลยครับมาเลยครับเร็ว
ข้างหน้า พี่เขาบอกว่าเจอแล้วออกมาแล้ว ขาวโบ๊ะ ปากแดงแป๊ด
ไปนะครับก่อนที่จะไปครับ
เดี๋ยวก็จะไปเดี๋ยวจะไปแล้วไปแล้ว
อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
อะไรวะ
ขาวโบ๊ะปากแดงแป๊ด นี่ไง
ไหนอะ
นี่ใต้ขอนไม้
เฮ้ยนี่มันปูดิพี่
ก็ปูเลยครับผม
แล้วไหน
คุณนึกว่าตัวอะไร
ก็นึกว่าผู้หญิง
จะบ้าหรือเปล่าเข้าปากมาขนาดนี้สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือปูราชินีไม่ใช่ว่าเป็นราชินีของปูนะเดิมเนี่ยเขาชื่อว่าปูสามสีคือลักษณะของเขาคุณดูซะก่อนขาเขาเนี่ยจะสีแดงตัวเขาเนี่ยนะจะสีเหลือบๆขาวนิดนึง แต่กระดองจะออกสีฟ้าๆปากสีแดงแป๊ดเลยทีเดียวแดง ขาวน้ำเงินนั่นคือสีของธงชาติไทยของเรานั่นเองและที่ได้รับชื่อปูราชินีก็มีเหตุผลนะอันเนื่องจากในปีพุทธศักราช 2535 เป็นปีครบรอบพระชนมายุ 5 รอบของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของเรา
60 พรรษาครับ
นะซึ่งทำให้ก็เลยมีการขออนุญาตแล้วก็นำชื่อ ราชินีมาตั้งนี่ดูไซส์
เทียบจากมือเห็นด้วยตาไม่เยอะตัวประมาณฝ่ามือผม
ใหญ่กว่าปูดำหน่อย
อันนี้เรียกว่าพี่ที่เขาเรียกว่าเป็นปูน้ำจืดที่สวยที่สุดในประเทศ
อันนี้แหละนี่คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วยคุณสำคัญมากๆ
ผมถือว่า unseen นะเพราะว่ามาในช่วงที่เราถ่ายทำ
unseen
คุณผู้ชมมันไม่ได้ช่วงที่ปูจะเยอะแต่เราโชคดีเราเจอนี่ unseen
แต่มาตอนนี้เขามาต้อนรับเราเหมือนอยากจะมาอวดโฉมประกาศศักดาว่าปูราชินีอยู่ที่นี่
ตายไงมันไม่ยอมไง
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวดีๆของผมปูราชินี
โอ้สุด
ระดับประเทศจากนี้ครับมีเรื่องราวดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมโดยเฉพาะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์
เฮ้ยบ้าพี่
อันนี้พูดกลางๆไว้ก่อน
เฮ้ยคุยกันในป่าเลยนะ
เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆเนี่ยว่ากันว่าอาจจะทำให้มีลูกยากซึ่งอันนี้จริงหรือเปล่าต้องไปถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจรเชิญครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบคุณอ้อ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากนะครับการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆทำให้มีลูกยากจริงหรือไม่เพราะว่าการที่มีลูกยากนั้นมีสาเหตุมาจากฝ่ายชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือน้ำเชื้ออ่อนน้ำเชื้ออ่อนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่เรามีเพศสัมพันธ์บ่อยหรือเปล่าส่วนฝ่ายหญิงอาจจะมาจากการที่มีพังผืดในอุ้งเชิงกรานซึ่งเกิดจากโรคช็อกโกแลตซิสที่เราคุ้นๆหูกันเป็นต้นนะครับการมีเพศสัมพันธ์ช่วงไหนดีเนี่ยต้องดูที่ลักษณะรอบเดือนของผู้หญิงครับถ้าผู้หญิงมีรอบเดือนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอสามารถมีเพศสัมพันธ์ในช่วงกลางรอบเดือนส่วนคนที่ วางแผนในการที่จะมีบุตร ถ้าอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วมีเพศสัมพันธ์ตามปกติของคนทั่วไปก็คืออาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งเนี่ยนะครับ และยังไม่มีลูก อย่างนี้ต้องกลับมาเจอหมอแล้วครับ มาหาสาเหตุกันว่ามาจากอะไร รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ หมั่นเช็คสุขภาพเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง โอกาสการมีบุตรก็จะง่ายขึ้นครับ
สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากสอบถามที่ปรึกษาทางด้านการโคจร สามารถส่งเรื่องราวมาได้ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ
หลังจากที่พบ unseen ระดับประเทศกันไปเป็นที่เรียบร้อย จากนี้ยังมีความ unseen ระดับโลกรอคุณผู้ชมอยู่ครับ ซึ่งเราต้องนั่งรถกันต่อไปอีกประมาณ 20 นาที และเดินขึ้นไปยังปากถ้ำซึ่งอยู่ด้านบนโน่นนะครับโอ้ยคุณผู้ชมครับ กว่าจะพบกับ unseen ระดับโลก เล่นเอาเหนื่อยไม่ใช่เล่น ๆ เหมือนกันนะครับ โดยถ้ำแห่งนี้มีชื่อว่าถ้ำ28 ครับ ซึ่งที่มาของชื่อ 28 ก็มีที่มาจากการที่ถ้ำถ้ำนี้ถูกค้นพบเมื่อปีพุทธศักราช 2528 นั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเดินเข้ามาภายในบริเวณถ้ำเราจะได้พบกับหินงอกหินย้อยที่ยังคงความสมบูรณ์และสวยงามจริง ๆ ครับ หากใครสนใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวยังถ้ำแห่งนี้แล้วเราก็ขอแนะนำครับว่าให้เตรียมไฟฉายมาให้พร้อมนะครับ เพราะด้านในค่อนข้างมืดมากๆเลยทีเดียวครับ
พี่จ๊อบอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ทางนี้ไงพี่ พี่อยู่ไหนอะ
ผมมาอยู่นี่ แล้วคุณน่ะอยู่ไหน
เปิดไฟดิพี่
นี่ไง อุ้ย
อุ้ย
อยู่ซะใกล้เลยอะ
ก็มันห้ามมันกลัว
โอ้โหมืดตึ๊บเลยข้างในนี่ อุ้ย
อ๋อ
คุณผู้ชมครับ และจากนี้ครับ สิ่งที่จะปรากฏต่อหน้าคุณผู้ชมต่อสายตาคุณผู้ชม คือความเป็นที่สุดในโลกเปิดไฟของคุณขึ้นมาครับผม แล้วเดี๋ยวเตรียมสาดขึ้นไปด้านบน พร้อมหรือยังครับ
พร้อม
1 2 3วุบ
โอ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
้
โอ้นี่ครับผม
ค้างคาวนี่นะ
ถูกต้องครับผมและนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสนี่ก็คือค้างคาวคุณกิติ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เล็กที่สุดในโลกครับ ที่บอกว่าเล็กที่สุดในโลกนั้น ก็เพราะว่าเจ้าค้างคาวที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ มีน้ำหนักเพียงแค่ 2 กรัมเท่านั้นเอง
จิ๊บเดียวเอง
เมื่อกางปีกจากปลายปีกข้างหนึ่งสู่ปลายปีกข้างหนึ่ง มีขนาดแค่ 15 เซนติเมตร คุณกิติทองลงยาเป็นผู้ค้นพบค้างคาวประเภทนี้จึงได้พูดง่ายว่าตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน ตอนนี้ผมว่าให้คุณอ้อและคุณผู้ชมได้สัมผัสค้างคาวคุณกิติ สิ่งมหัศจรรย์ unseen ระดับโลกให้เต็มอิ่มกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาโคจรกับเราสองคนกันต่อครับ
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล
กลับมาโคจรกันต่อครับ หลังจากที่นอนพักเอาแรงกันอย่างเต็มอิ่ม เช้านี้พวกเราก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติยามเช้า ภายในที่พักของเราในอำเภอทองผาภูมิแห่งนี้ ซึ่งก่อนออกเดินทาง ผมก็มีพี่ชายใจดีที่จะมาแนะนำการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี ให้กับคุณผู้ชมด้วยล่ะครับ
ครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะอำเภอทองผาภูมิเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับรวมถึงความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมผลไม้นานาชนิดนะครับที่นี่ทองผาภูมิก็ขอเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาชิมผลไม้ ของอำเภอทองผาภูมิกันครับ
ผมจะพาคุณมาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่อันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว นี่ทางนี้ครับผม
อ๋อครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
โอ้ยสวัสดีค
ะ
ค่ะสวัสดีครับ
รับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องก้าวค่ะ
น้องก้าวนี่ถือนี่คืออะไรจ๊ะเนี่ย
ขนมทองโยะค่ะ
ทองโยะมันคือขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นขนมชนิดหนึ่งของกะเหรี่ยงหรือเปล่าหรือยังไงเรียกทองโยะ
ค่ะ ค่ะของคนมอญด้วย
มอญเรียกอะไรจ๊ะ
อมอญเรียก
ครับเปรี้ยง
พะเปียงใช่ค่ะ ของไทยเรียกขนมแดกงาค่ะ
ขนมแดกงา
อ๋อแดกงา
คือที่เขาเรียกแดกงาอันเนื่องมาจากว่ากรรมวิธีในการทำนั่นเอง ขนมชนิดนี้นะครับเขาจะนำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วนะเอามาตำเสร็จแล้วก็ใส่งาที่คั่วแล้วเข้าไปใส่เกลือเข้ามาแล้วมาตำนำไปทอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทอดเสร็จแล้วกินกับอะไรจ๊ะเนี่ย
นมข้นกับน้ำผึ้งค่ะ
ลองรับประทานดูได้
เรา
กินธรรมดาก่อนกินธรรมดาก่อน
เดียวๆกัน
ปึ๊บเป็นไงครับผม
หอม มันเป็นเหมือนแป้งขนมเข่งอ่ะมีรสงา
ครับผม ครับ
ลองจิ้มนม
จิ้มนม
กินนม
ขอโทษทานโทษเถอะ จิ้มขนาดนี้ผมว่าเบาหวานกินแล้วล่ะครับผม
อ๋อครับผม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
เป็นรสนมล้วนๆนี่ <laughs> ผมรู้เลย
ครับผม
คุณกินเข้าไปสักขนาดนี้ สิ่งที่ก้าวใส่อยู่นี่คือ
เป็นชุดมอญประยุกต์ค่ะ
อ๋อนี่เป็นมอญประยุกต์
ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นคนมอญป่ะจ๊ะ
คนมอญค่ะ
เดี๋ยวเราลามอญตรงนี้ก่อน
ค่ะ
เราไปดูกะเหรี่ยงกันต่อสิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือการแสดงกะเหรี่ยงกระทบไม้อย่างปกติลาวกระทบไม้นี่รู้จัก
รู้จัก
เป็นยังไงลักษณะราวกระทบไม้
ราวกระทบไม้จะเป็นไม้ประมาณ4ท่อนมาสับๆกันอย่างนี้แหละ
ครับผม
อีกแบบหนึ่งแต่กะเหรี่ยงกระทบไม้พี่เป็นยังไง
นี่ครับคุณดูไม้กี่ท่อนนี่6ข้างล่างข้างบนอีก6การละเล่นกะเหรี่ยงกระทบไม้แบบนี้จะเป็นการเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตการทำนาของชาวกะเหรี่ยงนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการถางหญ้าเตรียมดินหรือการหยอดเมล็ดพันธุ์ซึ่งเขามักจะเล่นกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะดีของคุณแล้วคุณสามารถเข้าร่วมการแสดงของเขาได้
ไปไอ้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 
คุณผู้ชมครับการละเล่นกะเหลี่ยงกระทบไม้แบบนี้สำหรับผมกับคุณอ้อแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวครับทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บตัวแต่ก็ถือได้ว่าสนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียว และนอกจากนี้ชาวบ้านเขายังใจดีครับเตรียมการแสดงที่ชื่อว่ารำมอนมาต้อนรับพวกเราอีกด้วยเรียกได้ว่าการมาตำบลห้วยเขย่งแห่งนี้ทำให้เราได้เห็นว่าถึงแม้ผู้คนที่นี่จะแตกต่างเชื้อชาติต่างประเพณีแต่เขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรื่องราวความน่ารักการอยู่ร่วมกันของคนที่บ้านห้วยเขย่งแห่งนี้
ใช่ครับ
กับการเดินทางในวันนี้ผมจัดให้เต็มๆแบบนี้เป็นไงบ้างครับคุณอ๊อฟกิรติเทพทันครับ
ถ้ามีโอกาสอยากกลับมาที่ห้วยเขย่งแห่งนี้ครับที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกรอบ
ครับผม กาญจนบุรีครับผมสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับผมยังพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับแต่
ครับผม ครับ ครับ แต่
มีการเปลี่ยนแปลงครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณอ๊อฟกิรติเทพทันจะต้องเดินทางกลับแล้วครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าผมบอกใบ้ไว้นิดนึงว่าผมมีน้องสาวคนหนึ่งสวยมากๆเลยทีเดียว
ผมว่างเลย
คุณไม่ว่างครับผม
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องเดินทางกลับแล้วกับการเดินทางของสมุดโคจรในสัปดาห์หน้า
ครับ
แขกรับเชิญที่ว่าจะเป็นใครติดตามชมกันได้แต่สำหรับวันนี้ครับคงต้องลาคุณอ๊อฟกิรติเทพทันไว้ณโอกาสนี้ด้วยติครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆสมุดโคจรครับผมครับ
และความน่ารักแบบนี้ขอขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่คุณครูทุกๆคนด้วยขอบคุณนะคร
ครับ ครับ ขัอบคุณครับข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 อบคุณครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดี